แชร์ไหมยังไม่ได้คืนสามวันนี้ไม่โกหก ยังไม่ได้คืน
อืม
ยังไม่ได้คืนแล้ว
อืม
กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เวลาให้แชร์เจ้าก็ไม่แชร์กันนะเวลาข้าทำรายการนะนะ เวลาเหลืออีกไม่เท่าไหร่สิบหก สิบเจ็ดนาทีเท่านั้น เจ้าทั้งหลายนะเออ นะอย่างที่เล่าให้ฟังอะว่า
คุณป๊อปปี้สวัสดีค่ะ คุณกวางขอบคุณนะคะ คุณป๊อปปี้ขอบคุณนะคะ
อย่า อย่าลืมสิเกรซจะมีโชคไหมคะเกรซแชร์ยัง
วันนี้จะมีโชคไหมคะ
เกรซแชร์ยังแชร์แล้วแนะนำอ่ะมาเดี๋ยวดูให้ ได้จากอะไรเดิมๆเก่าๆถ้าจะได้โชคอะนะ ได้โชคจากอะไรเดิมๆเก่าๆไพ่